เครื่องตัดไดคัท เอ็ม ซี สามห้าศูนย์ คิว วันนี้เรามาตัดเฟกและนำไปติดเสื้อกันนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ลายเสื้อสวยๆ ทำเองได้ง่าย เครื่องตัดไดคัท เอ็ม ซี สามห้าศูนย์ คิว วันนี้เรามาตัดเฟกและนำไปติดเสื้อกันนะครับ เริ่มด้วยเครื่องตัด เอ็ม ซี สามห้าศูนย์ คิว การตัดเฟกนั้นไม่เป็นปัญหาเลยเพราะเครื่องตัวนี้สามารถตัดวัสดุได้หนาสุด สามร้อยห้าสิบ แกรัม แรงกดก็มากถึง หนึ่งพัน แกรัม ความเร็วในการตัดสูงถึง หนึ่งพัน มิลลิเมตรต่อวินาที แถมยังมีกล้อง ซี ซี ดี ที่ช่วยให้การอ่านมาร์กนั้นแม่นยำอีกต่างหาก เดี๋ยวไปรอดูตอนตัดเสร็จกันนะครับ ได้ออกมาแล้ว ตัดได้ตรงตามที่ต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนี้ หรือจะเป็นตัวอักษรก็ตัดได้ตรงเลยครับ ต่อไปเราก็จะนำไปใส่เครื่องหนีบร้อน จัดวางเฟกให้ตรงกับที่เราต้องการนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็หนีบได้เลย เสร็จแล้วก็แกะแผ่นพลาสติกออก ส่วนตัวอักษรก็ทำเหมือนกันนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ลายเสื้อสวยๆ ทำเองได้ง่าย เก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอน ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางท้ายคลิปเลยนะครับ